เริ่มต้นเลยเราได้ทุนมาจากไหนในการสร้างครั้งจนถึงทุกวันนี้บริจาคอย่างเดียวเลยนะ
บริจาค บริจาค บริจาคอย่างเดียวครับทุกวันนี้เราบริจาคอย่างเดียว
เพราะทุกวันนี้มันต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่ทุกวันถูกไหม
จน โอ้เป็นหลักแสนหลักหลายแสน
เนี่ยมันต้องมีการบริจาค
หลักแสนค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรค่าบริหารจัดการเนี่ยเป็นหลักแสนใช่ไหมทุกวันนี้เราบริจาคอย่างเดียวตอนนี้เราตั้งเป็น5กองทุนที่มูลที่พระศูนย์กลาง1กองทุนซะกาตและการกุศล กองทุนนี้
ซะกาตเนี่ยอธิบายเลยซะกาตคือ
ซะกาตก็คือผู้ที่ยากจนยากไร้เด็กกำพร้า
อืม
8จำพวก ในหลักการอิสลามใช่ไหมฮะกองทุนที่2กองทุน
อืม อ่า
เพื่อที่เราจะดูแล ทำนุบำรุง นั่นก็คือกองทุนสาธารณูปโภค
อ่า
ค่าน้ำค่าไฟค่าสิ่งแวดล้อม
ใช่ใช่ที่สิ่งที่เราต้องใช้
ต้องใช้บริหารตรงนี้
เราต้องปรับปรุงต้องมันต้องมีต้องซ่อมแซมต้องอะไร
ฮะ ใช่ กองทุนที่3ก็คือกองทุนบ้านเด็กกำพร้าซึ่งจะตั้งอยู่ด้านหลังนะฮะเห็นหลังคาที่
อืม อ๋อตรงนั้นจะที่เราเห็นหลังคานั่นนะ
เด็กกำพร้าจะเห็นหลังคาสีเขียวนะฮะตรงนั้นเด็กกำพร้าเราดูแลเด็กกำพร้าแบบครบวงจร
อืม
คือให้ที่หลับที่นอนที่กินให้ความรู้การศึกษาให้ส่งเข้าเรียนหมด อันนี้เราก็ตั้งเป็นกองทุนใครจะบริจาค
อันนี้ดีแล้วก็จริงๆเนี่ย
ให้กับเด็กกำพร้า
โดยเฉพาะพวกพี่น้องมุสลิมเนี่ยเราให้ความสำคัญกับเด็กกำพร้ามากๆมากๆใช่ถูกต้อง
ครับ โอ้ มากๆเพราะว่าอัน มันอยู่ในบทบัญญัติของอัลกุรอานด้วยแล้วท่านศาสดามูฮัมหมัดนบีมูฮัมหมัดเนี่ยได้กล่าวเนี่ยใครที่ดูแลหรือช่วยเหลือเด็กกำพร้าเปรียบเสมือนได้อยู่ใกล้ชิดของท่าน
อืม
เนี่ยใกล้ชิดกับนบีในสวงสวรรค์
ครับผม
กองทุนทีวีศูนย์กลางคือเราได้จัดทำทีวีเราได้เปิดเป็นแอปพลิเคชันของมูลนิธิศูนย์กลางทีวี
อ่า
ศูนย์กลางอิสลามที่ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ
อ๋อคนก็สามารถเข้ามาโหลดแอปได้เลย
เข้าไปดูได้ตลอด 24 ชั่วโมงทุกที่ทุกเวลากองทุนที่ 5 ก็คือกองทุน เรื่องของการดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆอะไรต่างๆอันนั้น
อืม
เพื่อที่จะดูแลภูมิทัศน์กองทุนภูมิทัศน์ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าที่เห็นต้นนี้พระรามทั้งหมด
อืมที่เราเห็นเนี่ยมีต้นไม้เวลาจอดลงจอดรถ
นี่คือความคิดของท่านประธาน
จะบอกว่าเราเห็นอินทผลัมอยู่ข้างหน้า
นะฮะกองทุน
เพราะจริงๆในศาสนาอิสลามเราต้องดูแลรักษาต้นไม้ธรรมชาติถูกไหม
ดูแลรักษาต้นไม้ธรรมชาติมัสยิดให้มีความสะอาดใช่ไหม
อ่า สะอาดเน้นเรื่องความสะอาดเป็นหลัก
ให้ นี่ความสะอาดเป็นหลักหรือความเป็นระเบียบเรียบร้อยต่างๆศาสนาแล้วก็บอกให้เรียบให้สะอาดให้แต่งตัวให้เรียบร้อยปกปิดในสิ่งที่ห้ามคือปกปิดในสิ่งที่
สะอาด ใช่ถูกต้อง ใช่
เขาเรียกอาระปกปิดอาระคือสิ่งต้องห้ามของร่างกายใช่ไหมฮะเพื่อแต่งตัวให้เรียบร้อยอะไรต่างๆ
และมีศูนย์
ที่เห็นนี่ก็คือ อักษรอาหรับิก
อักษรทั้งหมด
อักษรอาหรับิกก็คือเป็นอายะกุรอานแต่ละอายะ
อ่า
นะอันนี้แต่ละอายะที่เขาจะขมวดมาเป็นลายเขาเรียกว่าลายคอ
อืม
ตภาษาอาหรับนะฮะทำเป็นลายคอตภาษาอาหรับตัวนี้จะเด่นหน่อย
อ่า
สำหรับความหมายของแต่ละคอตเนี่ยมันจะรวมอยู่ที่ด้านผนังด้านข้างทั้งหมด จะเรียงมาเลยว่า1 2 3 4 5นี่เป็น
อ๋อ อันนี้ถือว่าได้เรียนรู้ด้วยนะ
สิ่ง ครับผม
มาแล้วได้เรียนรู้ด้วย
อันนี้ ครับผมสำหรับ
และนี่มีชั้นลอยด้วย
ฐานที่ละหมาดก็ชั้นลอยนี่ก็สำหรับสุภาพสตรีคือเราจะแย
อ๋อเราจะแยก
กเมื่อก่อนที่เราไม่มีห้องนี้นะฮะ
อ่า
เมื่อก่อนนี่เป็นห้องโล่งไม่มีห้องนี้เรา สุภาพสตรีจะอยู่ชั้นลอยจะแยกเพราะว่าการละหมาดหรือการทำกิจกรรมมวลรวมของพี่น้องทั้งหมดเนี่ย
อืม
ผู้ชายจะอยู่สวนผู้หญิงจะอยู่สวนเราจะไม่รวมกัน
ใช่ใช่อิสลามจะเป็นอย่างนั้นมาตลอด
ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเราไปดูสักนิดหนึ่งอันนั้นถือว่าทำขึ้นมาใหม่เลยสำหรับสุภาพสตรี
ครับผม อันนั้น ห้องทำมาได้ประมาณสักปีกว่าปี2ปีก่อนโควิดเล็กน้อยนะฮะ
อืม
เพราะว่าที่เราทำห้องสำหรับสุภาพสตรีเพราะว่าเวลาฝนตกสาดเนี่ยมันจะ การใช้ละหมาดของสุภาพสตรีเพราะว่าเมื่อก่อนไม่มีห้องสุภาพสตรีจะละหมาดที่นี่เต็มหมด
อืมอืมอืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอฝนตกลงมาเนี่ยหรือว่า
ใช่
แดดส่องด้านหลังเนี่ยมันจะเข้ามานั้นแล้วก็เห็นสุภาพสตรีเข้ามาปฏิบัติอามานิบาดัตเนี่ย
อันนี้ก็ดูสวยนะ อันนี้คือสวยงามแหละ
เขามาละหมาดยะมาหรือว่าละหมาดวันศุกร์เนี่ย เขาเรา ให้อาจารย์เขาออกแบบ
เราเดินไปเรื่อยๆเลยนะ
เชิญ ห้อง
เมื่อกี้ที่บอกผมมาเด็กกำพร้านะมีประมาณเท่าไหร่อ่ะ
เด็กกำพร้า เด็กเมื่อก่อนนี้จะเยอะแต่ช่วงนี้เราจะเป็น2ระบบก็คืออันไหนพอโตหน่อยไปกลับไปอยู่พ่อแม่แต่เรายังดูแลยังส่งอยู่ใช่ไหมฮะ
อืม ไม่แล้วเขามาจากไหนส่วนใหญ่
ก็เป็น
เราได้มาจากไหน
พ่อแม่ครอบครัวหนึ่ง พ่อแม่ที่ดูแลไม่ไหวใช่ไหมอาจจะพ่อตายหรือแม่ตายเขาดูแลไม่ไหว
อืม เขาก็จะมาฝากเราที่นี่
ยากจน เราก็มาฝากเรามาขอดูแลหน่อย
ส่วนทั้งหมดเป็นมุสลิมนะ
สอง มุสลิมต้องมุสลิม
ใช่เราต้องดูแลพี่น้องหน่อย
ต้องมุสลิมเพราะว่าอันนี้มันขึ้นอยู่เงินซะกาต
ถูกต้องเงินซะกาตต้องมุสลิมไง
ใช่ไหม ต้องซะกาตต้องมุสลิมเพราะว่า
อันนี้อธิบายเลยนะครับว่าเงินซะกาตเนี่ย
อันนี้ใช่ไหม ซะกาตเพราะ
ที่อิสลามทำกันเนี่ย
ที่เขาบอกให้ทำไมเงินซะกาตไปให้กับพี่น้องอย่างอื่นไม่ได้เพราะว่า
เราต้องดูแลมุสลิมก่อน
เรื่องของบทบัญญัติของเราอย่างนั้นว่าซะกาตเนี่ยต้องบริจาคหรือต้องใช้จ่ายในหนทางของอัลเลาะห์ที่เราดูแลเด็กกำพร้าแบบครบวงจร
อืม
ให้ที่พักที่กินนะฮะที่เรียนเรียบร้อย
อืม
จนจบระดับเท่าที่เขาต้องการ
ให้เขาดูแลตัวเขาเองได้เลย
ให้เขาดูแลตัวเองและกลับไปดูแลครอบครัวได้ตรงนั้น
อืมอย่างน้อยเราก็ส่งให้เขาเป็นคนดีอยู่ในครรลอง
และเรา ครับ และอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนที่เราดูแลก็คือ เราได้มีกองทุนซะกาตกองทุนซะกาตและการกุศลเนี่ย
อ่า
เราจัดเป็นซะกาตเหมือนกัน เราแจกลักษณะให้เป็นทุนการศึกษา ปีหนึ่งประมาณ1,000 กว่าทุน
อืม
ตั้งแต่อนุบาลจนถึงปริญญาตรี
คนที่เขาไม่ใช่เป็นมุสลิมเขาอยากร่วมได้ไหม
ก็ต้องดูว่าเจตนารมณ์ของเขามาร่วมตรงเนี้ย
เขาอยากสมมติเขาอยากจะช่วยเด็กกำพร้าอย่างเงี้ย
ก็ช่วยเหลือเด็กกำพร้าก็เราต้องดูว่าช่วยด้านไหนได้บ้าง
ไป ได้จุดไหนได้
จุดไหนได้ใช่ไหม
อาจจะไปในดูในเรื่องของการศึกษานู้นไหมไปดูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่บางทีก็ทำอาหารเลี้ยง
อาหารอย่างเงี้ย
อาหารเลี้ยงหรือเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอะไรเนี้ยพวกนี้ตรงนั้นได
เออ อย่างน้อยก็ตรงนั้นแหละผมว่าสำคัญแหละเด็กเนี่ยมันต้องกินต้องโต
้อย่างนั้นก็มีส่วนช่วย ใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญและนี่เราก็เพิ่งสร้างใหม่หรือเปล่าหองน้ำ
ใช่ ใช่ อัน้นี้เพิ่งสร้างก่อนอันนี้หน่อยห้องน้ำอันนี้ไม่ใช่ห้องน้ำอันนี้เป็นห้อง อาบน้ำละหมาด
อาบน้ำละหมาด
อาบน้ำเฉพาะ มุสลิมเวลาก่อนที่จะปฏิบัติศาสนกิจละหมาดเนี่ย
ต้องอาบน้ำ
ทุกๆเวลาทุกๆวะกตูเนี่ยเขาจะอาบน้ำละหมาดทำความสะอาดร่างกายของเราใช่ไหมฮะ
อันนี้เฉพาะผู้หญิงไหมครับหรือผู้ชายด้วยเนี่ยมีผู้ชายด้วย
โดย ผู้ชายอยู่ส่วนนู้นผู้หญิงอยู่นี่เราจะแยกสำหรับผู้หญิงผู้ชายห้องน้ำจะอยู่ชั้นล่างห้องบนนี่เวลาอาบน้ำละหมาดเสร็จก็เดินเข้ามามัสยิดได้เลย
ชั้นล่าง มันง่ายเลยสะดวกเลย
สะดวกเลยเมื่อก่อนเราไม่มีไง
ไม่มีก็
เมื่อก่อนเรามีตรงข้างล่างอย่างเดียว
ใช่ใช่
นะฮะทีนี้
และมีร้านอาหารอยู่ทุกวันป่ะข้างล่าง
เฉพาะวันศุกร์นี่ 100% แต่ถ้าวันธรรมดาประมาณสัก
อืม
4-5 ร้านข้างล่างเนี่ยจะเป็นวัตถุประสงค์ที่ว่าก็คือกิจกรรมของ
อืม
ในสังคมที่ใช้หลักก็คือการประชุมสัมมนาเพราะเป็นห้อง คล้ายๆห้องจัดเลี้ยงใหญ่ใช่ไหมห้องจัดเลี้ยงใหญ่นะฮะถ้าไม่มีประชุมสัมมนาแต่ที่ใช้กันประจำทุกๆเสาร์อาทิตย์ก็คือการแต่งงาน
มันเหมือนหอประชุมหน่อย อ่า
การแต่งงานหรือนิกะ
ใช่ใช่ที่นี่จะเป็นประจำอยู่
ข้างบนนี่จะนิกะเมื่อกี้ที่เรายืนอยู่เมื่อกี้
ถูกต้องเป็นที่ทำพิธีนิกานี้วิธีนิกา
นะฮะจะเป็นที่ทำพิธีนิกะ ก็คือ
ก็คือการแต่งพิธี
การแต่งงานพิธีมงคลสมรสตามหลักการอิสลาม
อิสลาม
ตามหลักการอิสลามก็คือพิธีนิกะนะฮะพอนิกะเสร็จครับ
ตรงนี้มาเดี๋ยว
เจ้าภาพก็จะให้ ขอเชิญเจ้าภาพก็จะ เชิญพี่น้องลงมาข้างล่างเลยจัดงานเลี้ยงต่อเลย
อืม ต่อเลย
ใช่ไหมต่อเลยคือความสะดวกตรงนั้น
อืม
ที่หยอดนี่ก็คือกองทุนที่ผม
ที่เราจะไปแบ่งเป็น5 กองทุน
กล่าวแต่ละ ต่างๆ กองทุนอันนี้กองทุนสกาและการกุศลใช่ไหมอันนี้กองทุนอันนี้สาธารณูปโภค อันนั้นกอง
สาธารณูปโภค
อันนั้นกองทุนสิ่งแวดล้อม หรือภูมิทัศน์ใช่ไหมฮะ
ไอ้ผมชอบนะผมชอบจังเลยสิ่งแวดล้อมเนี่ย
และด้านนู้นก็กองทุนเด็กกำพร้าอันนู้นจะมี
อืม
อันนี้เราจัดเป็นสถานที่ชั่วคราวคือวันศุกร์เนี่ย ความที่พี่น้องมาร่วมละหมาดเยอะใช่ไหมฮะและอย่างช่วงนี้โควิดใช่ไหมฮะโควิดแล้วก็กระจายมวลชนกระจายคนจากข้างบนที่เห็นเมื่อกี้
ตรงนี้ ใช่ จากข้างบนตอนนี้ให้มาอยู่นี่บ้างเพราะว่าเราจะต้องรักษาระยะห่าง
กระจายมาอยู่นี่ส่วนหนึ่ง ใช่พอทางนี้เต็ม
เพราะปกติ บอกกันปกติอิสลามเวลานั้นเราจะชิดกันถูกไหมเราจะให้ชิดกัน
ชิด เพราะนี่คือหลักการด้วยกัน
หลักการของเรา
ให้ชิดพอทีนี้ว่า พอมาตรการอย่างนี้มาเราก็ต้องรักษาป้องกันตัวเอง
ป้องกัน ป้องกันตัวเราเองและป้องกันคนอื่นไปด้วยเลย
ศาสนาบอกต้องกันตัวเองแล้วป้องกันคนรอบข้างป้องกันสังคมใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเว้นระยะห่างตามนั้นอันนี้คือห้องจัดเลี้ยง
ใช่
ห้องจัดเลี้ยง
อ๋อนี่คือห้องที่สำหรับจัดเลี้ยงเลยเวลาที่เขามาทำงานแต่งมั่งอะไรบ้าง
จัดเลี้ยงใช่ไหมฮะ ใช่จัดเลี้ยงงานฉลองมงคลสมรสอะไรจะอยู่ห้องนี้ทั้งหมด แต่ที่พอเดือนรอมฎอนเนี่ยเราจะใช้ห้องนี้เป็นการ จัดเลี้ยงละศีลอดคณะทูตานุทูตเชิญคณะทูตานุทูตแต่ละประเทศประมาณสัก20 กว่าประเทศมาร่วมใช่ไหมจะละศีลอดด้วยอินทผลัมข้างบนเบาๆก่อนที่ห้องรับรองพิเศษข้างบนหลังจากที่รับรองเบาๆเสร็จไปละหมาดมักริบเสร็จก็ลงมาเลี้ยงอาหารที่นี่
ใช่
ทางที่นี่ทั้งหมดจะใช้เลี้ยงคณะ
อืม
ทูตานุทูตทั้งหมดที่นี่ อันนี้คือห้องสมุด ห้องสมุด
อ๋อนี่ห้องสมุด
เป็นศูนย์รวมของวิชาการทั้ง
เดี๋ยวเราเข้าไปดูได้ใช่ไหมฮะ
ได้ ทั้งที่เป็นหลักการอิสลามและเป็นเรื่องของสังคมเรื่องของต่างประเทศก็ครบอยู่ที่นี่
อืม อืม
อันนี้เป็นการที่เราได้รับประสานไปทางกรุงเทพมหานคร
อืม
นะฮะเพื่อจะตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ของพี่น้องมุสลิมหรือผู้ที่สนใจอิสลาม
ที่นี่เท่ากับว่าเป็นหนังสือเรื่องราวเกี่ยวของในมุสลิมทั้งนั้น
ทั้งหมด
การปฏิบัติตัวหรือว่าการที่เราจะอยู่ยังไงในสังคม
มี อันนี้มีแล้วก็เรื่องของวิชาการต่างๆไม่ใช่ของมุสลิมแล้วมีเรื่องวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์อะไรต่างๆมีกฎหมายที่นี่มีหมดอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งและเร็วๆนี้เรามีโครงการที่จะตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้อิสลามเราจะเน้นเรื่องของอิสลาม
อืม
วิชาความรู้ประวัติศาสตร์อิสลามการแพทย์อิสลามวิทยาศาสตร์ของอิสลามสมัยท่านนบีอะไรต่างๆที่สมัยสังคมเนี่ยอิสลามเราได้สอนอะไรได้ปฏิบัติอย่างไรและให้การเรียนรู้ทั้งในเรื่องของเป็นเรื่องของหนังสือในเรื่องของ ไอ้เรื่องโซเชียลหรืออินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆสามารถที่จะได้
เพราะเดี๋ยวนี้มันมีทางออนไลน์ทางอะไรกันด้วยแล้ว
เดี๋ยวจะมีทั้งหมดจะให้มีทางนี้
ตอนนี้เรามาอยู่ที่
วัน ที่ห้องประชุมคณะกรรมการบริหารมูลที่พระศูนย์กลางเป็นห้องประชุม
เรื่องคือปุ๊บเข้ามาเราเห็นนี่เลยเราจะรู้เลยว่าเรามีประธานมาแล้วกี่คน
ครับ ที่อยาก จะให้เห็นที่คณะกรรมการบริหารชุดปัจจุบัน
รวมทั้งหมด
รวมทั้งหมดชุดปัจจุบันตั้งแต่
ชุดปัจจุบันทั้งหมด
ที่ปรึกษานะฮะประธานรองประธานและกรรมการบริหารแต่ละฝ่ายที่ดูแลตอนนี้อยู่
โอเค
นะครับอันนี้ก็คือของ
ทั้งหมดวันนี้ก็ต้องขอบคุณบางมากทำให้เราได้รู้จัก
ครับผม ศูนย์กลาง
มูลนิธิศูนย์กลางเพื่ออิสลามแห่งประเทศไทยต้องพูดให้เต็มอย่างนี้นะ
ครับ ใช่ ต้องให้เต็มฮะ
<laughs> อย่างนั้นคนไม่เข้าใจนะครับ
ใช่
วันนี้ขอบคุณบางมากๆนะครับแล้วก็มีโอกาสผมจะมาในเดือนรอมฎอน
ครับผม อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์กลับมาอบอุ่นนะครับรอมฎอนนี้อบ
อินชาอัลลอฮ์ครับ ครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ผม
ครับ
ก็ต้องลาผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับแล้วก็ลาบังไปด้วยเลยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมบัง
ครับ ครับ วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
หลากหลายวัฒนธรรมสืบสานผ่านมาแล้วหลายร้อยปี และยังมีตลอดไป ก็เพราะว่าไทยรักกันไทยรักกันมองตาก็รู้ใจ ไทยรักกันไทยรักกันสื่อสารด้วยหัวใจ แม้ต่างกันทางศาสนาไม่มีปัญหาเรารักกันได้ ด้วยมีสายสัมพันธ์เชื่อมโยงใยในแผ่นดินนี้
คือแผ่นดินไทย